เคยรู้ไหมว่างูยักษ์ไททันโอโบอาในยุคดึกดำบรรพ์เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดไหนที่ได้ฉายาว่านกกินคนหรือเปล่า
มันอินทรีฮาร์ด
วันนี้เราจะมาจัดอันดับแปดสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่น่ากลัวที่สุด
วัน
ดูจบแล้วจะรู้สึกเลยว่า โชคดีแค่ไหนที่พวกมันสูญพันธุ์ไปแปดไททันโอโบอา
อันดับแล้ว
มันคืองูยักษ์ที่เคยมีชีวิตอยู่ เมื่อ ห้าสิบ ล้านปีก่อน
ตอนโตเต็มวัย
มันยาวได้ถึง สิบห้า เมตร เทียบเท่ากับตึก ห้า ชั้นเลยทีเดียว แถมยังกลืนจระเข้ยักษ์ยาว สี่ เมตรได้ทั้งตัวสบายๆ งูหลามที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน พอมาเทียบกับมัน ก็เหมือนงูของเล่นเด็กๆไปเลย แถมยังมีนักชีววิทยาคาดการณ์ว่า ไททันโอโบอาน่าโหดกว่าทีเร็กซ์ซะอีก พลังการรัดของมันมหาศาลถึงขั้นบดขยี้กระดูกของสัตว์ทุกชนิดในยุคนั้นได้เรียกว่าเป็นเจ้าพิภยุคดึกดำบรรพ์อย่างแท้จริง
เรียก
อันดับ เจ็ด เมกาโลดอน เจ้าตัวนี้คือเจ้ามหาสมุทรเมื่อ สามสิบ กว่าล้านปีก่อน ลำตัวของมันยาวเฉลี่ย ยี่สิบ เมตร ส่วนพลังกัดก็มากกว่าทีเร็กซ์ถึง สาม เท่า แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น ก็คือฟันในปากที่คมกริบเหมือนเลื่อยไฟฟ้า
ที่ช่วยให้มัน
ฉีกร่างเหยื่อทุกชนิดในยุคนั้นได้อย่างง่ายดาย